วันนี้แม่พาทุกคนมารู้จักคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ Smart Learning เรียนได้ทางคอมพิวเตอร์ iPad Tablet สมาร์ทโฟน เรามาดูความสนุกที่คุณเควินเรียนกัน
It's golf.
Golf.
Very good. Golf. Say it one more time.
Golf.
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 For golf, you need ball, goals, and of course, a ball. Woohoo! I love football. The second sport, what is that?
รักบี้
It's rugby. Yes, it's. Oh, I think I remember this sport.
Rugby.
It starts with an R. Yes, rugby. Say it with me. To play rugby, you need a big oval ball.
เย้ ครับก็จะแบบรู้สึกสนุกดีครับ เพราะว่ามันมีเสียงนู่นนี่นั่น แล้วก็มีเกมให้เล่น มีแบบฝึกหัดให้ทำ แล้วก็แบบครูที่เขาสอนนะครับเขาก็แบบ entertain แล้วก็สนุกดีครับ ไม่น่าเบื่อครับ ผมชอบตรงที่ครูเป็น native ครับ ก็เลยแบบเรียนรู้แบบภาษาสำเนียงได้อะไรดีครับ
แอปนี้เหมาะกับน้องๆ ช่วงสักอนุบาล 2 ถึงประถมปลายได้เลยนะคะ แม้ว่าสะดวกดีพาลูกไปเที่ยวโรงแรม ไปคาเฟ่ใดๆ น้องๆ ก็เรียนได้ หลักสูตรที่แม่มั่นใจมาตรฐานจากประเทศอังกฤษ สอนโดยครู native แอนิเมชันจัดเต็มไม่เบื่อแน่นอน acting ของครูก็ทำให้เด็กสนุก และมีแบบทดสอบวัดผลอีกด้วย
แม่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมเก็บโค้ดไปเป็นส่วนลดกันนะคะ
Smart Learning up your skill anywhere anytime.